ขาออกตัวก่อนแล้วก,กันว่าปกติแล้วเสื้อผ้าแบรนด์เนมเนี่ยส่วให่แล้วไม่ได้เดกตันกูหรอกตัวนี้อยู่ในมอสองร้อยห้าสิบในออนไลน์ครับห้าสิบบาทเข็มแท็ออนไลน์ครับห้าสิบบาท,ท,อ,อ,บบาทอันนี้ซิฟแตกด้วยซ่อมไม่ได้แต่ไม่รู้เป็นอะไรที่จะแพ้ทุกอย่างนี่เป็นอุปกรณ์การกินเหล้าฮัลโหลนี่ <Yeah. S 1> เป็นแก้วนะครับแต่ว่าน่าจะเป็นแก้วน้ําแหละเพราะว่ามันไม่ใช่แก้วมันคือเหล็กดูดิ ซึ่งดีตรงที่ว่าเวลาพี่พกพาไปแคมปิ้งหรือลงเรือไม่มีทางแตกแ,แต่ปัญหาคือมันซิแซบบอจะกินวัดดูกับแก้วนี้สวินโซจากเยอรมันนะครับเป็นคนทําแก้วแฮนด์เมดกับ200ปีแลตอนนี้เป็นทองคําทําให้เวลาผิวสัมผัสข,ของเครื่องดื่มเนี่ยมันทำมันเย็นจัดขึ้นมากินวัดกับแก้วอื่นรู้เลยว่าอันนี้ดีกว่าเดีย๋ยวเราทำการทดลองว่ามันจะดีสมราคาหรือเปล่า เออตื่นเต้นเหมือนกันนะเอาจริงนะทุกคนถ้าเกิดไม่เชื่อเนี่ยลองช็ใส่เหยือกแล้วก็กินกับแก้วที่แตกต่างกันนะรสชาติมันแตกต่างกันมากนะครับ <S <S พอมันเป็นทองเนี่ยมันเป็นวัสดุที่ส่งอุณหภูมิได้เยอะที่สุดมีน้ําหนักแก้วหนาวัดกับหลายแก้วแล้วพิษให้เป็นเบอร์นหนึ่งอยู่นะส่วนอันนี้เหมือนกับเป็นขันเงินที่เรากินเงินบ้านๆนึกออกไหมไอ้น้ำมันจะจับเลยเพราะมันจะเย็นเจี๊ยบนะครับ ข้อดีมันคือเดินทางพกพาไม่แตกแต่ว่าน้ำแข็งละลายละลายเร็วถึงเด้นอ่ะพราะเป็นคนจริงจังกับเรื่องนี้ผิวสัมผัสนิ้วเย็นเจี๊ยบเลยฮะปากเย็นเจี๊ยบเลยเย็นกว่าเยอะรสชาติต่างเลยนะเย็นกว่าเยอะมาก แต่รู้สึกว่าอาจจะเย็นไปจนมันรับรสชาติของเครื่องดื่มน้อยกว่าตัวนี้ตัวนี้จะได้รับถึงรสชาติของเครื่องดื่มมากกว่าเหมือนกินเหล้าวุ้นแล้วก็รู้สึกว่าไม่รู้ทําไมแต่อันนี้รู้สึกมันซ่าก,กว่าโอ้แต่ไม่แย่นะกินไปกินมาแล้วเริ่มสูสีแล้วแต่สังเกตดูอย่างนี้นะน้าแข็งเหลือเต็มแก้วเลยเห็นไหมในเวลาประมาณหนึ่งนาทีอะ อันนี้น้ำแข็งเกือบหมดแก้วแล้วเย็นมากแล้วก็สดชื่นมากผ่านเลยนะแต่ถ้าถามว่ารสชาติโดยวรวมโดยเฉพาะถ้าแอกว,ว่านั่งจิบคุยกับเพื่อนเอาความซาความพอดีเนี่ยพี่ให้น,นี้เต็มร้อยนะเก้าสดอร์ซอันนี้พี่ให้เก้าห้าเ